สวัสดีค่ะท่านผู้ชมช่วงชีวิตสัตว์ใต้ทะเลก็พบกับนกและอาจารย์พิชัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจารย์พิชัยคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราไปดำในแนวปะการังกันนกเห็นไอ้เจ้ากลมๆนะคะสีน้ำตาลน้ำตาลมันใช่ฟองน้ำชนิดหนึ่งไหมคะ
ครับที่เห็นนั้นนะครับเป็นฟองน้ำชนิดหนึ่งครับเราเรียกฟองน้ำครกนะครับแต่พูดถึงฟองน้ำเนี่ยนะครับคุณนกเรามีฟองน้ำอีกเยอะแยะเลยในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับแล้วฟองน้ำพวกนี้ส่วนมากแล้วเราจะพบอยู่ในแนวปะการังทั้งหลายนะครับผมว่าเดี๋ยวเราลงไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับฟองน้ำใต้ทะเลกันเลยดีไหมครับ
ไปกันเลยค่ะ นี่ไงคะอาจารย์ รูปร่างแปลกดีค่ะ อาจารย์คะนี่เป็นฟองน้ำที่เราจะพูดถึงในวันนี้หรือเปล่าคะ
ครับ อันนี้ครับคือฟองน้ำชนิดหนึ่งนะครับเราเรียกฟองน้ำชนิดนี้เนี่ยว่าฟองน้ำครก
ค่ะ
นะครับแต่คุณนกครับก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะอธิบายคุณนกฟังสักนิดนึงก่อนนะครับว่าฟองน้ำเนี่ยนะครับมันจะมีส่วนประกอบสำคัญด้วยกัน3ส่วนด้วยกันอันที่หนึ่งก็คือเป็นเซลล์เล็กๆนะครับของฟองน้ำเนี่ยครับซึ่งจะว่าไปแล้วฟองน้ำเนี่ยเป็นสัตว์ชั้นต่ำกว่าปะการังซะอีกนะครับนอกจากจะมีเซลล์แล้วเนี่ยนะครับฟองน้ำจะมีโครงร่างประกอบด้วยส่วนสำคัญ2ส่วน นะครับส่วนแรกเนี่ยนะครับมีลักษณะเป็นเข็มนะครับเราจะเรียกว่าเข็มหินปูนนะครับ เข็มหินปูนเนี่ยมีลักษณะด้วยกันหลายแบบนะฮะอาจจะมีทำมาจากซิลิก้าหรือทำมาจากแคลเซียมก็ได้อีกประเภทหนึ่งเนี่ยโครงสร้างอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเส้นใยโปรตีนนะครับทำให้ฟองน้ำเนี่ยดูมีลักษณะอ่อนนุ่มนะครับคุณนก
ค่ะ นี่ฟองน้ำอีกอันนึงแล้วค่ะอาจารย์คะ อาจารย์คะ ฟองน้ำเนี่ยนะคะมันมีการขยายพันธุ์ยังไงคะ
ครับฟองน้ำเนี่ยนะครับโดยปกติจะมีการขยายพันธุ์อยู่2ลักษณะก็คือการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศแล้วก็แบบไม่อาศัยเพศนะครับแต่โดยปกติแล้วฟองน้ำเนี่ยยังมีลักษณะสำคัญอีกอันนึงคือมีการงอกใหม่ได้ด้วยนะครับฟองน้ำเนี่ยมีความสามารถสูงในการงอกใหม่นะครับเพื่อเสริมสร้างส่วนที่ได้รับบาดเจ็บหรือขาดหายไปนะครับ และถ้าฟองน้ำพวกนี้นะครับถูกตัดออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับพวกเซลล์ในฟองน้ำซึ่งถูกปล่อยทิ้งไว้เนี่ยก็จะสามารถรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับซึ่งก็ก่อกำเนิดเป็นฟองน้ำขึ้นมาใหม่ได้อีกนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะสำคัญประการหนึ่งของฟองน้ำนะครับคุณนก และในฟองน้ำเนี่ยนะครับคุณนกก็ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลอีกตั้งเยอะตั้งแยะเลยนะครับซึ่งอาจจะมีพวกปลาพวกหนอนทะเลเล็กๆอยู่ฟองน้ำเต็มไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะฟองน้ำเนี่ยนะคะมันมีประโยชน์ยังไงกับคนเราบ้างคะ
ครับฟองน้ำเนี่ยนะครับขณะนี้เรามีการค้นคว้าวิจัยกันมากทีเดียวนะครับมีหลายหน่วยงานเลยครับพยายามที่จะเก็บฟองน้ำหลายๆชนิดเนี่ยนะครับเอามาสกัดดูซิว่าสารสกัดจากฟองน้ำเนี่ยจะสามารถเอามาใช้เป็นยารักษาโรคได้ไหมนะครับอย่างเช่นยารักษาโรคเอดส์หรือโรคมะเร็งนะครับเราก็อาจจะหวังว่าอาจจะได้ตัวยาจากฟองน้ำนะครับฟองน้ำตัวนี้นะครับฟองน้ำที่เห็นอยู่อันนี้ก็เป็นฟองน้ำชนิดหนึ่งที่เราเอามาสกัดทดสอบสารเคมีดูเหมือนกันนะครับก็คือฟองน้ำกลุ่มฟองน้ำเคลือบหิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นฟองน้ำที่เราพบทั่วไปตามแนวปะการังครับคุณนก
ค่ะ
ฟองน้ำที่นี่นะครับก็มีสีสันแตกต่างกันมากมายเลยทีเดียวละครับ
อาจารย์คะอันนี้เป็นหนอนฉัตรเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับพวกนี้นะครับก็เป็นสัตว์ประเภทเดียวกับไส้เดือนดินครับคุณนกบางทีเราเรียกว่าหนอนดอกไม้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีมากมายหลายสีเลยนะครับพวกนี้เวลามันลงมาอยู่ในทะเลเนี่ยมันก็จะลงมาฝังตัวอยู่ตามหินปะการังนะครับแล้วก็โผล่ส่วนของลำตัวออกมาหาอาหาร
ค่ะ
พวกหนอนดอกไม้พวกนี้นะครับคุณนกมีมากมายหลายสีเลยนะครับมีทั้งสีส้มสีเหลืองสีฟ้าเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วพวกนี้ถ้าเวลามันตกใจนะครับหรือเราไปแหย่มันเนี่ยมันก็อาจจะหดลงไปในรูที่มันขุดเอาไว้ก็ได้ครับคุณนกลองแหย่ดูสิครับ
ค่ะ ลองดูนะคะอาจารย์
ครับลองดูเลยครับแต่อย่าไปโดนตัวมันมากนะครับ
ค่ะ <laughs> มันหดได้เลย
ครับพวกนี้นะครับเป็นการป้องกันตัวแบบหนึ่งของมันนะครับคือโพรงที่เห็นนี่ก็คือเป็นที่อยู่อาศัยของมันนี่เองครับคุณ
ไอ้ขนปุกปุยเนี่ยมันใช้โบกพัดหาอาหารใช่ไหมคะอาจารย์
ครับพวกนี้นะครับจะโบกพัดพวกแพลงก์ตอนกินเป็นอาหารแพลงก์ตอนก็เป็นพวกแพลงก์ตอนพืชและแพลงก์ตอนสัตว์ทั้งหลายนี่แหละครับคุณนก ก็สัตว์ทะเลที่สวยๆและน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับคุณนกนับวันมันก็จะหมดลงไปทุกวันทุกวันถ้าเกิดเราไม่ช่วยกันดูแลรักษาทะเลของเรานะครับทะเลของเราเนี่ยถ้าไม่ได้ดูแลรักษาพวกสัตว์ทะเลพวกนี้ก็จะหมดไปในที่สุดนะครับ